มันอยู่ไม่ได้ข้าวของมันแพงอะมันแพงไปหมดหมูแพงไปกินไก่พอไก่คนแห่ไปกินไก่ไก่ก็แพงแห่ไปกินไก่แพงอ่ะไข่แพงอีก <laughs> มันตลกอ่ะ เหมือนแบบว่า น้ำมาน้ำท่วมก็ให้ไปสร้างบ้านบนที่สูงเงี้ย ผักชีแพงก็ให้ไปปลูกผักชีอย่างเงี้ย หมูแพงให้ไปกินหมาเหรอคะ ถ้าเกิดหมูแพงตอนนี้คือที่มันลำบากอยู่คือว่า คนก็อยู่ไม่ได้ไม่ใช่ว่า ให้ไปกินไก่แทนไม่ใช่เขาอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ว่าเขาจะต้องกินหมูไปตลอดเขาก็เลือกกินแหละ หมูแพงเขาก็ไม่กินเข้าใจได้แต่แค่ว่ามันอยู่ไม่ได้เพราะว่าสินค้าทุกอย่างมันแพงหมดข้าวของมันแพงอะมันแพงไปหมดหมูแพงไปกินไก่พอไก่คนแห่ไปกินไก่ไก่ก็แพงแห่ไปกินไก่แพงอ่ะไข่แพงอีกอันนี้แพงแพงก็คือแพงไปหมดเนี่ยคือเราต้องไปแก้ที่โครงสร้างของปัญหาค่ะโอเคอ๋อมพยายามคิดถึงคนที่เขาคิดแบบนี้นะว่าแบบเอ้ยอ่ะโอเคหมูแพงแล้วก็ไม่กินหมูไงแล้วก็ไปกินไก่แล้วก็ไปกินปลาแล้วก็ไปกินอะไรจะได้หุ่นดีจะได้ลดความอ้วนแล้วก็จะได้แบบว่าเหมือนกับทำบุญไปด้วยมีคนคิดอย่างนี้ เราก็พยายามคิดแล้วว่าอ๋อ มันใช่ในการแก้ไขปัญหาหรือเปล่า <laughs> มันตลกอ่ะ เหมือนแบบว่า น้ำมาน้ำท่วมก็ให้ไปสร้างบ้านบนที่สูงเงี้ย ผักชีแพงก็ให้ไปปลูกผักชีอย่างเงี้ย หมูแพงให้ไปกิน หมาเหรอคะตอนนั้นน่ะหาเสียงไว้ว่า จะให้ค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่นะ400กว่าบาทฉะนั้นค่าครองชีพมันสูงมัน เหมือนสมัยก่อนเรามีเงิน 1,000 บาทใช่ไหมคะเราสามารถซื้อของได้10อย่าง แต่ตอนนี้เรามีเงิน 1,000 บาทมันผ่านมา8ปีแล้วแต่เราซื้อของได้แค่5อย่าง แสดงว่า เงินมันเฟ้อดิ ใช่ไหมล่ะเงินมันเฟ้อ เราต้องขยันขึ้นแต่ในความขยันของเราอ้าว งานไม่มีอีกตกงานอีก มันไม่ได้ดิใช่ไหมคะคือว่าค่าแรงอ่ะนี่คุณพูด เหมือนแบบพูดในความเพ้อฝันว่าแบบว่าเหมือนให้ความหวังคนไปว่าเนี่ยจะให้ค่าแรงขึ้นเป็น400กว่าบาทรักชาตินะ รักเลยแหละเพราะเราเกิดมาที่นี่เรารักชาติเรารักประเทศ ถึงออกมาพูดเขาหายไปตลอดไม่เห็นนะคะเวลามีปัญหา เวลามีปัญหาต่างๆนานาหรือว่าเวลาใครถามคำถามอะไรเขาก็จะเดินหนีหายตัวตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า work from home อยู่หรืออะไรคุณต้องมีแผนรองรับไว้ดิใช่ไหม ในเมื่อคุณเป็นหัวหน้างานคุณสั่งงานลูกน้องแล้วลูกน้องจัดการไม่ได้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 คุณก็เปลี่ยนคนไปทำ เปลี่ยนคนในการแก้ไขดิมันต้องคิดถึงใจเขาใจเราด้วยอะค่ะเข้ามานั่งบริหารมันไม่ใช่เรื่องง่าย